เพิ่งกลับมาถึงเมื่อคืน 2 ทุ่มกว่าเนี่ยมั้ง ชิงคอร์สก็ปิดวันนี้นะแต่ว่า ขอกลับมาก่อน นะ ท่ามกลางพายุฝนเมื่อคืนนี้ ทั้งลมทั้งฝน ก็รู้สึกว่าพอไปอยู่ ในที่ที่ไม่เหมาะที่พระจะไปอยู่เนี่ยนะ มันเป็นรีสอร์ทนะ จะไปเดินเพ่นพ่านก็กระไรอยู่นะ อย่างพื้นที่เขา800 กว่าไร่นะ แต่ว่าก็มี คนที่เข้าไปพัก มีนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ย อาหารไปเลี้ยงช้างมั่งอะไรมั่งนะ ซับไปวัน แกรนด์โฮเทลแอนด์รีสอร์ทเขาเนี่ย จะไปเดินแล้วก็อายโยมเดี๋ยวว่าไปพระที่ไหนมาเดินอยู่รีสอร์ท ไม่เข้าท่า นะ รู้สึกว่าอยู่2-3 วันนี้ มันให้จุกให้เสียดไปหมดนะ อึดอัด นะ มันไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เดิน ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่น แล้วก็ พอได้พูดคุย ให้โยมได้ส่งอารมณ์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเนาะคนเรานี่มันทุกข์ เพราะเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะหลายคนมาจากสังคมไฮโซ นะ ก็จะเกิดการเปรียบเทียบในกลุ่มไฮโซของเขา นะ เปรียบเทียบกับพี่น้องคนอื่นๆนะทำไม พี่ ประสบความสำเร็จได้เปิดบริษัทเองได้ทำไมฉันยังต้องเป็นลูกน้อง ของบริษัทพ่ออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนก็พูดอย่างนั้น นะแล้วก็เกิดการเปรียบเทียบมาแล้วก็ทุกข์ นะ อันนี้คือสิ่งที่ ได้ยินได้ฟังมาเถอะ ก็รู้สึกฟังแล้วก็มีความรู้สึกตลกดีว่าคนเรานี่ก็ช่างขยันหาทุกข์ใส่ตัวเนาะ นะเพราะถ้าเทียบกับไอ้คนที่ไม่มีจะกิน นะชาวไร่ชาวนาชาวบ้านทั่วๆไปที่เขาอยู่พออยู่พอกิน นะแล้วก็ไม่ไปเปรียบเทียบกับใครเขานะกลายเป็นว่า นะคนอย่างนี้มีความสุขมากกว่าซะด้วยซ้ำไป นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ประหลาดอย่างหนึ่งในความรู้สึกอาตมานะ แต่ที่จริงแล้วมันมีเกลื่อนกลาดในสังคมนะ ถ้าเรามีความสันโดษ ยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้เต็มความสามารถของตัวเองเนี่ย เราก็จะไม่ไปวุ่นวายอะไรกับใครหรอกนะ รู้ประมาณ นะ ในการบริโภค นะรู้ศักยภาพของตัวเองว่าทำได้แค่ไหนอย่างไรนะ แล้วก็เลิกเปรียบเทียบกับคนอื่นซะแค่นั้นนะ ถ้าไม่ได้ไปขอข้าวใครเขากินนี่ก็แปลว่า ชีวิตก็ มีความสุขพอประมาณหนึ่งแล้วนะอาตมาว่า นะ แล้วนี้สังคมมันก็เป็นอย่างนี้นะเด็กรุ่นใหม่ๆเขาก็ เปรียบเทียบอย่างเงี้ยนะทำไมคนนั้นประสบความสำเร็จได้เร็ว โดยเฉพาะโลกยุคนี้นะ ใครที่มีความสามารถหน่อยก็อ้าว กลายเป็น ยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยนะผู้มีชื่อเสียงมีคนตามเป็นล้าน นะ ไม่ต้องเรียนจบมหาวิทยาลัยเหมือนเมื่อก่อน โดยแม้กระทั่งจะเรียนก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปถึงต่างประเทศที่เป็นค่านิยมของลูกหลานคนรวยเมื่อก่อน นะ ถ้าจะเอาแค่ภาษานี่เรียนที่ไหนก็ได้ตอนนี้นะ สื่อออนไลน์เยอะแยะคอร์สออนไลน์เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะ ตอนนี้พอมี ค่านิยมอะไรออกมาแบบเนี้ยนะก็เกิดการ แข่งขัน กันอย่างรุนแรง เด็กรุ่นใหม่ๆก็ นะพยายามที่จะ หาความสามารถของตัวเองหาจุดเด่นของตัวเอง นะ แล้วแข่งกับใครอยู่ก็ไม่รู้ตอนนี้นะ ไอ้คนที่เขาเก่งๆหรือประสบความสำเร็จเนี่ย นะที่เราก็ไม่ได้รู้จักอะไรเป็นการส่วนตัวหรอก นะ แล้วถ้าเราไปดูจำนวนประชากร เราก็จะเห็นว่า ไอ้คนที่ประสบความสำเร็จแบบนั้นจริงๆเนี่ย ก็มีอยู่ไม่กี่คน นะแล้วประสบความสำเร็จก็ไม่ได้แปลว่าจะมีความสุขนะ ส่วนมากเราก็เอาตัวมูลค่านะเป็นตัววัด นะมีคนติดตามเท่าไหร่ ตัวเลขเท่าไหร่ นะ แต่เราไม่ได้วัดที่คุณค่าทางจิตใจอะนะวัดที่ความสุข นะทีนี้ถ้าเราเลิกวุ่นวายอะไรแบบนั้นได้นะมันก็จะทำให้ นะรู้สึกว่าไอ้การที่เรามีพออยู่พอกินนะ แล้วก็พอใจด้วยนะ พอใจในความเป็นของตัวเองเนี่ย นะมันก็จะทำให้เรา ดำรงอยู่กับโลกนี้ได้ มีความสุขมากขึ้น นะรวมถึงในเรื่องของการภาวนาด้วย นะ ก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมภาวนาแล้วมัน นะยังฟุ้งอยู่ทำไมเมื่อไหร่มันจะสงบ หรือมันเคยสงบแล้วทำไมมันไม่สงบเหมือนเดิมหรือมันไม่สงบมากกว่าเดิมอะไร เนี่ยคือการเปรียบเทียบอย่างนั้นนะ นี่พอไม่เข้าใจก็คิดเอาว่า ยิ่งภาวนาก็ต้องยิ่งมีความสุข ยิ่งภาวนาก็ต้องยิ่งสงบ แต่จริงแล้วไม่เป็นอย่างนั้น นะ สิ่งที่พระเจ้าสอนจริงๆก็คือละความยินดียินร้าย ในโลกนะ แปลว่าอะไรแปลว่าไอ้ความยินดียินร้ายเนี่ย มันก็จะวนเวียนเข้ามา ให้เราได้เรียนรู้เสมอ นะได้เห็นได้ทำความเข้าใจกับมันอยู่ตลอดเวลา นะเพราะต่อให้มีความสุข มันก็ต้องการสุขที่มันยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีกอยู่ตลอดเวลานั่นแหละไอ้ความอยากของคนเนี่ย นะมันไม่จบแค่นั้น นะพอมันไม่จบแค่นั้นมันก็ทุกข์สินะเกิดการเปรียบเทียบขึ้นมา แทนที่จะ พยายามละความยินดียินร้ายที่มันเกิดขึ้นที่ใจของตัวเองรู้เท่าทันใจตัวเอง รู้เท่าทันในตัว ตัณหากับตัวทิฏฐินะที่มันทำงานอยู่นะที่จิตมันก็ไปอิงอาศัยอยู่ นะก็กลับมองไม่เห็นภาวะอย่างนี้ นะ มันก็เลยวุ่นวายไปหมดทีนี้ นะเวลาภาวนาเนี่ยยังไม่ต้องพูดถึงคนที่ยังไม่เข้าใจ ซึ่งมีอีกเยอะแยะมากมาย ภาวนาไปก็สงสัยไป อันนี้มันเป็นสมถะหรือวิปัสสนา นะ เมื่อไหร่ฉันจะสงบฉันอยากจะทำสมถะให้จิตมันสงบซะก่อน นะนี่คือความไม่เข้าใจแล้วบางคนเราบอกว่าฉันอยากเจริญวิปัสสนาไปเลย นะ ที่จริงแล้วเราไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรทั้งนั้นนะ มีสิทธิ์อย่างเดียวคือทำความเพียร แล้วก็เฝ้าสังเกตดูแค่นั้นเองมันจะสมถะหรือวิปัสสนาก็ช่างหัวมัน นะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วมันก็ไม่มากเรื่องอะ ถ้าไม่เข้าใจก็ยุ่งอย่างนั้นแหละ นะ ถ้ามันมีความเพียรที่มันต่อเนื่องอยู่นะ รู้สึกตัวอย่างต่อเนื่อง ไม่ทอดทิ้ง สติสัมปชัญญะ นะรักษาใจของตัวเองอยู่ไม่ปล่อยให้ใจเป็นทุกข์หรือจมอยู่กับความคิดจมอยู่กับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนานนักเนี่ย มันก็จะเดินหน้ามันไปเองแต่ พอไม่เข้าใจก็เที่ยว ควานหาอยู่นั่นแหละไขว่คว้าหาโน่นนี่นั่น ไม่จบไม่สิ้น นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเข้าใจหรือบางทีตอนฟังก็ดูเหมือนจะเข้าใจดีแต่เวลาพอเจอสภาวะจริงๆก็ไม่เข้าใจอยู่นั่นแหละอย่างเงี้ยนะ พอมันเจอทุกขเวทนาขึ้นมาก็เอาละ ทุรนทุรายวุ่นวายขึ้นมาแล้วทีเนี้ย แทนที่จะรักษาใจของตนเอง ให้เป็นปกติให้เป็นกลางต่ออารมณ์ก็ไม่เป็นอย่างนั้นละ นะพยายามหาทางที่จะดับทุกข์เนี่ย นะที่ทุกข์ไม่ได้มีไว้ให้ดับนะมีไว้ให้รู้ นะถ้าจะดับไปดับเหตุแห่งทุกข์เนี่ยนะ แล้วก็ได้ยินได้ฟังมาตั้งเยอะแล้วแต่พอเจอของจริงเข้าไปไม่เป็นทีนี้ ซ้อมมาดีแล้วแต่เวลาขึ้นเวทีเจอ หมัดคู่ต่อสู้เข้าเมาหมัดทีนี้ งงไม่หมด นะเหมือนกัน และที่สำคัญกว่านั้นก็คือการเปรียบเทียบนั่นแหละ เปรียบเทียบกับสภาวะของเมื่อวานนี้ของ อาทิตย์ที่แล้วของเดือนที่แล้ว นะ อย่างเช่นเวลาปฏิบัติใหม่ๆก็สงบสบายดีมีความสุข แต่ทำไมพอปฏิบัติมานานแล้วมันไม่มีความสุขเหมือนเดิม นะทั้งที่สภาวะมันก็ดีอยู่นะแต่ทำไมมันไม่มีความสุข เหมือนเดิมหรือเวลาที่ทุกข์มันปรากฏขึ้นมาเนี่ยไม่อยากจะดูมันละ ยิ่งดูก็ยิ่งทุกข์ นะอยากจะไม่รู้มั่ง เมื่อก่อนนี้ฝึกให้รู้เดี๋ยวนี้ก็อยากจะฝึกที่จะไม่รู้มั่งแล้วเพราะมันมีความรู้สึกว่า ชีวิตจะอยู่ยังไงเนี่ยทำไม หันไปทางไหนก็เห็นแต่ทุกข์เห็นแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลย นะหลายคนก็เกิดการเปรียบเทียบอย่างนี้ ก็ยังไงเวลาปัญญามันทำงานก็เห็นแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแค่นั้นเอง นะที่เหลือก็เป็นเรื่องของมายา ของโลกแค่นั้นเอง นะไอ้ความสุขจริงๆก็ไม่มีอย่างเงี้ย นี่พอไม่เข้าใจก็เสียวไล่ตะคุบไขว่คว้าหาความสุขกันอยู่นั้น เกิดการเปรียบเทียบ นะก็วุ่นวาย จริงๆถ้าเราเป็นผู้รู้ผู้ดูจริงๆนะมันก็จะไม่ยุ่งแล้วทีเนี้ย นะแน่นอนในการเปรียบเทียบนี่ยังไงมันก็มี เพราะอะไรเพราะไอ้ตัวสัญญาขันธ์มันก็ทำงานของมันอยู่อย่างนั้น นะ มันเป็นหน้าที่ของขันธ์ที่มันทำงานอยู่ แต่แม้กระทั่งไอ้ความคิดปรุงแต่งทั้งหลายเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของ ตัวสังขารขันธ์ที่มันทำงานของมันอยู่ห้ามมันก็ไม่ได้ นะ งั้นถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะไปวุ่นวายกับขันธ์อย่างนั้นแหละพยายามที่ใช้ขันธ์เป็นโน่นเป็นนี่ ถ้าจะว่าโดย พุทธพจน์ ก็ต้องบอกว่านั่นแหละอาการที่จิตมันเข้าไปยึดถือว่าเราเป็นขันธ์ขันธ์เป็นเราเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือเรา มีเราอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อะไรเงี้ย นะก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ วุ่นวายขึ้นมาทันที แต่นี้เวลาที่ เรา รู้กายรู้ใจอยู่เนี่ยนะ หน้าที่ของเราก็คือเฝ้าสังเกตตัว นะอุปทานที่มันเข้ามาทำงานหรือที่เรียกกันว่าอุปทานขันธ์ เข้าไปยึดถือเนี่ย นะจัดคอร์สครั้งนี้เนี่ย นะเจอโยมอยู่คนหนึ่งที่ก็รู้จักกันมานานแล้วล่ะนะ มีความทุกข์2 เดือนมานี้โอ้โหมันทุกข์สาหัสปฏิบัติมาเป็น10 ปีแล้ว นะก่อนหน้าที่จะมาปฏิบัติกับบ้านธรรมทานด้วยซ้ำไป นะแต่เวลาเจอทุกข์ขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะมัน ไม่ใช่นะมันก็ยังจมอยู่กับความทุกข์อยู่ นะต่อมาพอมาปฏิบัติอยู่บ้านธรรมทานก็รู้สึกว่าดีขึ้น เอาช่วงนี้เกิดมีความทุกข์ขึ้นมา เอาทำไมมันสลัดไม่หลุดทั้งที่ก็เห็นมันอยู่ นะทำไมมันยังติดอยู่อย่างนี้ ก็ว่าบรรยายเรื่องกรรมให้ฟัง นะ บอกว่าไอ้กรรมนี้นะถ้าเวลามันส่งผลไม่ได้ส่งผลที่เรานะ เพราะไม่เคยมีเราอยู่ตรงไหนนะมันส่งผลที่ขันธ์ห้า นะส่งผลที่กายที่ใจเนี่ย นะกรรมนะมี แต่ผู้รับผลแห่งกรรมนั้นไม่มีนะ นี่ก็พูดไปจนขี้เกียจจะพูดแล้วนะแต่ว่า เวลาปัญญาไม่เกิดมันไม่เข้าใจ นะพอได้ยินว่าเอา กรรมมันส่งผลที่ขันธ์นะ เพราะเราเองก็ไม่ได้มีอยู่ตรงไหน หลุดเพราะไปเลยความทุกข์ที่ติดค้างใจมา2 เดือนมันหลุดหายไปเลย นะอันที่ก็พูดให้ฟังมาไม่รู้สักเท่าไหร่ นะนี่เพราะอะไรเพราะว่าปัญญาเพิ่งจะเกิด อย่างที่เฝ้าดูเฝ้ารู้ไอ้ความทุกข์นี่มันมาตั้งเดือน2 เดือนแล้ว นะเขาพูดทีไรก็น้ำหูน้ำตาไหลทุกทีน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาวาสนาของตัวเองอยู่อย่างนั้น ถ้าเทียบกับคนอื่นน่าโห รวยคนอื่นหลาย หลายเท่างั้นเถอะ ชีวิตสุขสบายมากคนอื่นหลายเท่า นะ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ภาวนา ที่จะต้องเฝ้าสังเกตดูว่า นะเป็นยังไงนะสภาพจิตตัวเองเป็นยังไง ในขณะนี้เราเป็นผู้รู้ผู้ดูจริงๆหรือเปล่าหรือไปเป็นผู้เป็นอะไรไปกับมันไอ้ความทุกข์ทั้งหลายเนี่ย นะไม่งั้นก็จะวุ่นวายตะเกียกตะกายวิ่งหาอยู่อย่างนั้นแหละ นะ แสวงหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะที่สัจธรรมทั้งหลายอยู่ที่กายที่ใจอย่างเงี้ย นะปรากฏอยู่ตลอดเวลาแสดงตัวอยู่ตลอดเวลานะ มันอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้จากมันไหมแค่นั้นเอง นะถ้าเรา นะมัน ต้องสังเกตสำรวจไม่ทิ้งความเพียรเนี่ยต่อให้ นะที่รู้ที่ดูอยู่ก็ยังหลงอยู่ในอารมณ์เผลอไปหลงอยู่ในอารมณ์นั้นก็ช่างมันเถอะ นะสักวันหนึ่ง การเฝ้าสังเกตการนี่แหละมันจะก่อให้เกิดปัญญา ที่จะวางได้ลงไปได้จริงๆขึ้นมานะอันนี้ก็ นะอยู่ที่ตัว เราเอง นะ หลายคน โดยเฉพาะพวกที่ นั่งสมาธิแล้วก็ไม่ค่อยจะสงบ พอฝึกรู้ฝึกดูในชีวิตประจำวันก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ทำไปได้เหยาะๆแย่ๆนิดๆหน่อยๆก็ทิ้งละทีเนี้ย นะพอทิ้งความเพียรก็จบเหกันนั่นเอง นะ แล้วโดยเฉพาะกลุ่มที่ คิดว่าการปฏิบัติคือการสวดมนต์คือการนั่งสมาธิคือการเดินจงกรมนะ อันนี้ก็ยิ่งหลุดโลกไปไกลเลย นะเพราะการปฏิบัติหรือการภาวนาจริงคือการเฝ้าสังเกตดู ตัวเองอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอเนืองๆต่อเนื่อง นะอันนั้นแหละคือการภาวนา นะเพราะอะไรเพราะว่า นะ อกุศลทั้งหลายนี่มันเกิดขึ้นได้ทั้งวันทั้งคืนไม่ได้เกี่ยวกับเวลาที่เราไปนั่งสมาธิหรือไม่นั่งสมาธิ ถ้าไม่เข้าใจเรื่องอย่างนี้ก็จะมีเงื่อนไขข้ออ้างเยอะแยะไปหมดไม่มีเวลาปฏิบัติ ต้องดูแลครอบครัวต้องทำงาน ต้องรับผิดชอบ ลูกน้องเจ้านายอะไรก็แล้วแต่ในข้ออ้าง ของพวกที่ไม่เข้าใจ นะถ้าเข้าใจแล้วไม่มีข้ออ้างพวกนี้เลย นะอะไรโผล่มาก็ดูเข้าไปอะไรโผล่มาก็ดูเข้าไป นะ ดูแล้วเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันไม่ใช่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือเฝ้าสังเกตดู นะส่วนผลจะเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่งมันอยู่ที่ว่า มันรู้ถูกเรื่องไหมตอนนี้ถ้ามันรู้ถูกเรื่อง มันก็วางได้เร็วแค่นั้นเนี่ย รู้ถูกที่นะแต่ถ้ารู้ผิดที่ มันก็ยึดของมันอยู่อย่างนั้นอุปทานก็ยังครอบงำใจอยู่อย่างนั้น เป็นอย่างนั้นนะมันค่อยๆสังเกตดูไป เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน